จื่อไว้เด้อว่าบ่มีหยังอยู่สูงกว่าความพยายามและความอดทน จงฝึกถิ่มขยะในใจ ให้คือกับถิ่มขยะในมือ อย่าดูถูกเจ้าของว่าบ่เก่ง แต่จงให้กำลังใจเจ้าของอยู่ซุมื้อ จงเฮียนรู้ที่จะให้กำลังใจเจ้าของแน่ ในมื้อที่เมื่อย ที่ท้อสิถอยหลังหรือย่างไปทางหน้าบ่ได้อยู่ที่ขา แต่มันอยู่ที่ใจครับ ข้อดีของการล้มเหลว คือโอกาสที่เฮาสิได้เริ่มต้นใหม่ เพราะข้างหน้ามันคือความฝัน ส่วนข้างหลังคือบทเรียน สิ่งที่เกิด
ดวนยามเช้าหอมลอยตามลม ชื่นใจคล้ายกลิ่นเส้นผม ของคนงามยามเชยชิดไกล สาวนาใกล้กัน วิ่งตามฝันไปฮอดหม่องใด เวลาที่ล้าแรงใจ คึดฮอดอ้ายคึดฮอดบ้านเฮา บ่ กลิ่นดอกลำดวนยามเช้าหอมลอยตามลม ชื่นใจคล้ายกลิ่นเส้นผม ของคนงามยามเชยชิดไกล สาวนาใกล้กัน วิ่งตามฝัน ไปฮอดหม่องใด เวลาที่ล้าแรงใจ